ถือว่าเป็นมีมที่ โอ้โห ดังมากๆเลย ของกีฬาของคนเท่ๆนะครับ เรื่องจริงเบื้องหลังลุงแม่นปืนสุดชิลจากตุรกีนะครับถ้าใครตามสื่อโซเชียลในช่วง Olympics ต้องเห็นภาพของคนคนนี้นะครับยูซุฟดิเคสนะครับเป็นนักกีฬาชาวตุรกีนะเนี่ยเป็นกีฬาที่ทำให้คนได้เหรียญเงินเท่กว่าเหรียญทองนะสิ่งนี้เกิดขึ้นได้เพราะกระแสโซเชียลนั่นเองนะ คนนี้คว้าเหรียญเงินปืนสั้นอัดลมทีมผสมระยะสิบเมตรนะครับแต่ทำไมเขาถึงดังเพราะว่าเนี่ยฮะ ภาพทางซ้ายเนี่ยโอ้โหคือคนอื่นเนี่ยนักแม่นปืนเนี่ยอุปกรณ์เต็มตัวเลยนะครับโอ้โหแต่คนนี้นี่ ไม่มีอะไรเลยครับเสื้อยืดกางเกงยีนครับ มีแค่ที่อุดหูเท่านั้นเองกันเสียงดังตัวช่วยเล็งไม่มีเลยนะ เขาเลยเหมือนว่าโอ้โหนี่พี่แกนี่ผ่านมาแล้วมาแข่งหรือเปล่านะเป็นนักกีฬาจริงหรือเปล่าแล้วแถมได้เหรียญเงินอีกเป็นอะไรที่ประทับใจมากนะ
ล้วงกระเป๋านะครับ
อืม
ชิลสุด ๆ
อ่าดูชิลมากล้วงกระเป๋านะคือคนก็อยากรู้ที่มาเขาเป็นใครทำไมถึงชิลขนาดนี้นะในช่วงที่ ยังไม่มีคำตอบคือเจ้าตัวเนี่ยยังเดินทางไม่ถึงถ้าเขากลับถึงบ้านเขาเนี่ยก็คงมีการสัมภาษณ์อะไรแต่ช่วงระหว่างนั้นเนี่ย สื่อก็พยายามใช้โอกาสนี้ในการสร้างกระแสนะเหมือนว่าได้บทสัมภาษณ์มาแล้วนะอย่างอันนึงเขาบอกเนี่ยนะครับ เป็นบทสัมภาษณ์เลยนะยูซุฟดิเคสเนี่ยเพิ่งมาจับปืนซ้อมยิงในช่วงที่เขามีปัญหากับภรรยาหย่ากันนะระหว่างไกล่เกลี่ยกันหย่าเนี่ยพยายามจะฝึกยิงปืนเพื่อพิสูจน์ว่าภรรยานะคิดผิดนะที่ทิ้งเขาไปอะไรอย่างเงี้ยมาแข่งขันโดยที่ไม่ใช้อุปกรณ์อะไรเลยนะใส่เสื้อยืดกางเกงยีนเท่านั้นเองแถมตอนยิงเสร็จแล้วเนี่ยก็ไปถามคนจัดอีกว่าแถวนี้มีที่สูบบุหรี่ไหมโอ้แบบชิลมากเลยนะแบบชิลมากแล้วตอนที่ไปขึ้นรับเหรียญนะครับก็เหมือนพยายามพูดสื่อสารมาทางภรรยาบอกชารอนนะ ถ้าคุณเห็นสิ่งนี้นะผมต้องการหมาของผมคืน นี่นะนี่นึกไปถึงหนังเลยนะนี่เหมือนจอห์นวิกนะครับนี่นะครับเป็นนักแม่นปืนนะครับพิสูจน์ตัวเองด้วยการแข่งกีฬา Olympics เพื่อให้อดีตภรรยาเนี่ยรู้ตัวว่าตัวเองคิดผิดไปแล้วที่ทิ้งผมไปนี่ก็เป็นเรื่องนึง อีกเรื่องนึงนะครับอันนี้มาในภาษาจีนนะครับยูเซฟดีเคสเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไปปารีสอ่ะไปติดต่อเรื่องธุรกิจเฉยๆนะครับ แล้วตอนนั้นเนี่ยเขาไปกินข้าวกลางวันบังเอิญภัตตาคารมันอยู่ใกล้กับสถานที่จัด เขาเลยฆ่าเวลาเลยไปลงชื่อแล้วไปแข่งดูคือผ่านไปอ่ะนะฮะนี่เป็นสิ่งที่ทางซับไตเติลภาษาจีนเขียนนะโอ้โหคนละแนวเลยอันนึงแบบล้างแค้นนะภรรยาเก่าอันนี้คือแบบ เป็นนักท่องเที่ยวแล้วไปยิงแล้วก็บังเอิญได้เหรียญเงินนะครับเนี่ยก็เลยคนก็ไปแชร์กันนะก็เลยต้องมีการตรวจสอบว่ามันมีจริงบ้างไหมนะที่อ้างกันเนี้ยนะฮะ อย่างอันแรกที่ว่าเป็นการพิสูจน์ให้ภรรยาคิดว่าตัวเองคิดผิดเนี่ย เขาบอกแล้วต้นทางเนี่ยมาจากเว็บไซต์นี้ครับ Sport Memory นะครับเป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับการสร้างเรื่องล้อเลียนนะครับแต่กว่าจะรู้เนี่ยคนก็ไปแชร์กันหมดแล้วเนี่ยเป็นเรื่องจริงนะก็มีการสัมภาษณ์ด้วยว่าเจ้าของคอนเทนต์เนี่ย เขาทำไปทำไมคือเจ้าของคอนเทนต์เขาบอกเนี่ยที่เขาทำเนี่ยไม่นึกเลยนะว่าคนจะแยกไม่ออกว่านี่เรื่องจริงหรือเรื่องปลอมแล้วเอาไปแชร์กันขนาดนี้ เขาเขียนขึ้นมาเล่นๆเท่านั้นเองนะไม่นึกว่าคนจะเชื่อว่าเป็นเรื่องจริงนะและแรงบันดาลใจน่าสนใจคือเอามาจากหนังด้วยนะ อ่าเป็นหนังดังยุค เก้าสิบ Falling Down นะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับชายที่เพิ่งหย่าเมียนะครับอ่าแล้วก็มีเหตุผลที่ทำทำให้ไปใช้อาวุธปืนนะฮะเป็นพล็อตเรื่องในการเขียนมีมอันนี้ขึ้นมา จนคนเชื่อแล้วไปสร้างมีมด้วยเนี่ยนะเอาเปรียบเทียบอันซ้ายปกหนังนะซึ่งเขาก็บอกแล้วเนี่ยเขาเขียนไปแล้วนะว่ามันเป็นเรื่องการล้อเลียนแต่ทาง Fact Checker เขาไปตรวจสอบนะไอ้คำเนี้ยที่บอกว่าเป็นเรื่องล้อเลียนนะมาใส่ที่หลังตอนแรกตัวเต็มที่ออกมาเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคมไม่ได้เขียนคำนี้เลยนะเพิ่งมาใส่เมื่อวันที่สามเท่านั้นเองไป edit ที่หลังนะ อ่าก็แสดงเจตนาแต่แรกแล้วแล้วว่าต้องการทำให้คนเข้าใจผิดแล้วไปแชร์กันนะครับส่วนเรื่องนึงนะครับที่บอกว่าเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวเท่านั้นเองนะครับบังเอิญสถานที่ที่เขาไปกินข้าวมันใกล้กับที่มีการยิงก็เลยลองไปเนี่ยเป็นซับไตเติลภาษาจีนนะครับซึ่งอยากจะเขียนอะไรก็เขียนนะครับซึ่งตัวเต็มอ่ะคือตอนที่เขากลับไปตุรกีแล้วนะเขาก็ตอบคำถามของผู้สื่อข่าวซึ่งทุกคนอยากรู้เหมือนกันหมดว่าทำไมตอนยิงอ่ะคุณถึงชิลขนาดนั้นจริงๆคุณไม่รู้สึกกดดันเลยใช่ไหมเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยแม้ภายนอกเขาจะดูไร้ความกดดันนะแต่ในใจเขาเนี่ยเต็มไปด้วยความตื่นเต้นนะครับแต่เขาเลือกที่จะไม่ใส่ใจมันนะครับ คนที่เคยยิงปืนจะรู้หมดแล้วว่าภายในใจเนี่ยจะกดดันแค่ไหนนะครับ แต่สิ่งสำคัญก็คือทำให้ใจเนี่ยสงบที่สุดนั่นเองนะอย่างที่เราดูโหเท่มากชิลมากจริงๆในใจเขาเนี่ยโหคิดร้อยแปดเลยนะใจแทบจะระเบิดออกมานะแต่เขาต้องสงบใจให้ได้นะ ส่วนอีกเรื่องนึงประเด็นเรื่องอุปกรณ์เสริมนะทำไมทุกคนใช้กันหมดทำไมคุณไม่ใช้นะครับ เขาก็บอกว่าเหตุผลเนี่ยเพราะว่าเขาถนัดเล็งปืนด้วยตาทั้งสองข้างนะครับ ก็เลยไม่จำเป็นต้องใช้นะแล้วก็ไม่ถนัดด้วยนะครับก็เลยนะไม่ใช้ดีกว่านั่นเองที่หาว่าเขาเนี่ยเพิ่งเริ่มหัดยิงปืนไม่ใช่นะครับ เขาเป็นอดีตตำรวจด้วยแล้วก็เคยร่วมการแข่งขันยิงปืนเมื่อปี สองพันหนึ่งเรียกว่ายิงปืนมาสองทศวรรษแล้วนะครับแล้ว Olympics เนี่ยแข่งมาห้าครั้งแล้วตั้งปี สองพันแปด ไม่เคยพลาดเลยนะครับทางสมาพันธ์กีฬายิงปืนนานาชาติก็เอาภาพนี้มาในปี สองพันสิบเอ็ด ก็เห็นเลยว่ายูซุบิเคสเนี่ย ไม่ใช้อุปกรณ์ใดๆมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะตอนนั้นแว่นยังไม่ใส่เลยนะฮะ เออนี่คือสไตล์ของเขาคือแต่ยุคนั้นเนี่ยเรื่องของโซเชียลมีเดียมันไม่ได้ขนาดนี้ไง ยุคนี้ใครๆก็หาคอนเทนต์กันหมดนะก็เลยกลายเป็นว่ากลายเป็นคนดังไปทั้งๆที่คว้าเหรียญเงินนะครับซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าเนี่ยตอนนี้เหรียญทองเขาฝากทีมผู้ชนะไปก่อนนะแค่ฝากเอาไว้เดี๋ยวครั้งหน้าปี สองพันยี่สิบแปด จะกลับไปทวงมาให้ได้ต้องรอดูว่าถึงตอนนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับและอีกคนนึงไม่พูดถึงไม่ได้นะครับคนนี้ก็ได้เหรียญเงินเหมือนกันแต่ดังกว่าเหรียญทองคิมเยจีนั่นเองนะครับเป็นนักแม่นปืนของเกาหลีใต้นะครับก็คว้าเหรียญเงินจากปืนอัดลมหญิง คนนี้ก็มีข่าวที่คนเข้าใจผิดเหมือนกันนะซึ่งเป็นเรื่องประทับใจด้วยนะ เขาบอกว่าภาพลักษณ์จะดูเท่ขนาดนี้นะแต่ก็มีมุมน่ารักก็คือ เขามีเครื่องรางนำโชคก็คือเป็นตุ๊กตาช้างที่ลูกสาวเอามาให้เนี่ยเป็นมุมน่ารักเนาะข่าวเนี้ยกระแสสองอันนะบอกเออมีมุมน่ารักดีนะประทับใจอีกกระแสนึงบอกอ้าวมีลูกแล้วเหรอ <laughs> นะก็อกหักกันไปนะครับแต่จริงๆแล้วเรื่องนี้กลายเป็นว่าเป็นข่าวปลอมนะครับซึ่งคนที่ออกมายืนยันก็คือตัวเธอเองนะให้สัมภาษณ์กับ Los Angeles Times เธอชี้แจงกันเลยนะเรื่องไอ้ตุ๊กตาช้างเนี่ยต้องบอกเลยเป็นข่าวไม่จริงเลยนะครับ แล้วมันคืออะไรนะครับจริงๆแล้วเนี่ยที่เราเห็นเป็นตุ๊กตาช้างเนี่ยมันคือผ้าเช็ดมือนะครับ ที่ทางโค้ชเอามาให้ป้องกันมือลื่นตอนระหว่างแข่งนั่นเองนะครับ แต่ก็ไม่ได้บอกนะว่าเธอ แต่งงานหรือยังมีลูกหรือเปล่าไม่ได้พูดนะแต่แค่บอกว่าตุ๊กตาช้างเนี่ยไม่ใช่ลูกสาวมาให้นะครับ เป็นโค้ชเอามาให้นั่นเองนะครับก็เป็นอิทธิพลของสื่อนะครับอยากเขียนอะไรก็ได้แล้วคนก็เชื่อกันหมดเลย แต่มีเรื่องนึงที่เป็นเรื่องจริงแล้วก็หลายคนก็ตกใจคือตอนที่เขากลับมาแล้วเนี่ย ระหว่างแถลงข่าวก็อยู่ดีก็เป็นลมไปเลยนะ แล้วมีการปั๊มหัวใจกันเบื้องต้นก็คือปลอดภัยแล้วแต่ก็ ต้องตรวจสอบว่าตกลงเธอเป็นเพราะอะไรกันแน่นะ